สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ มาแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้ฮานอยมัดรวม มาตามฮานอยกันก่อนเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม คลิปหน้าหนูน้อยวางลาวพัฒนาของพ่อจอยกับพ่อกม. 10 เด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่องยูทูบทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ มาช้าแต่กะมาเด้อท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมเป็นจังใดท่านผู้ชม เป็นตาหลุดบ่หลุด มาอยู่คู่หนึ่ง เมื่อวานนี้มารอบเดียวบ่ปังเนาะค่ะเนาะ มารอบปกติ 09 ท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดเจาะฟันไป 9 แต่ว่า 9 มารอบเดียวเด้ท่านผู้ชม นอกนั้นเป็น 0 ทั้งหมดเลย 09 04 70 แหมท่านผู้ชม ท่านใดได้รูด 0 บ่ท่านผู้ชม 0 มาแฮงกว่า 9 เมื่อวานนี้ 0 มาหลายกว่า 9 นะคะเนาะ เมื่อวานนี้เข้า 90 09 ตัวกลับเด้อค่ะเด้อ ได้บ่น้อคุณพ่อคุณแม่ ฮานอย ช่วงนี้เข้าบ่หลายคู่ปานใดเด้อท่านผู้ชม ได้แล้วก็คือหยุดนะคะ มามื้อละคู่สองคู่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วหยุดเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นสองตัวมาตามนัด สามตัวบ่แตกเนาะท่านผู้ชม สามตัวไม่แตก เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมนะคะ ฮ้อนเนาะท่านผู้ชม ฮ้อนบ่ คุณพ่อคุณแม่ฮ้อนบ่ อยู่จังหวัดไหนกันบ้าง ร้อนไหม ตอนนี้ที่อุดรร้อนมากๆ เด้อท่านผู้ชม กลางเว็นฮ้อน แต่ก็พออยู่ได้อยู่ กลางคืนอากาศเย็นเด้ท่านผู้ชม อยู่อุดร กลางคืนอากาศเย็น บ่ได้เปิดพัดลมเลยท่านผู้ชม ก็ยังไคแน่อยู่ท่านผู้ชม กลางคืนอากาศเย็นบ่ได้เปิดพัดลมเด้ท่านผู้ชม บ้านหนูน้อย แต่ว่ากลางเว็นนี่ท่านผู้ชม ร้อน ฮ้อนพออยู่ได้ท่านผู้ชม ส่วนสิฮอดเดือนเมษานี่ จักสิอยู่จังใดเด้อท่านผู้ชม อากาศฮ้อนแฮง วันนี้มีลาวฮานอยนะคะ วันที่ 26/3/68 นะคะ ฮานอยมัดรวมนะคะ นอยมัดรวม โอ้ย ท่านผู้ชม ไก่บ้านอันนี้แหม ขันอยู่เบิดมื้อเบิดคืน ไก่หนูน้อยนี่ล่ะท่านผู้ชม ไก่พ่อผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงไว้ ทั้งไก่แจ้ ไก่โจน ไก่ขัน ขันอยู่หมดคืนจนสอดแจ้งท่านผู้ชม ขันก็บ่รู้เรื่อง บ่รู้เวลา หนูน้อยว่า โอ้ย ไก่บ้านอันนี้แต่แม่นขันคักขันแน่ ขันจนสอดแจ้งท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมนะคะ ประจำงวดวันที่ 26 มีนาคม 2568 นะคะ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ เด่น 0 1 2 3 5 6 มื้อนี้ท่านผู้ชมเลขสิเดินต่อบ่เนาะ เลขเด่นประจำวันมาชนในสูตรตารางหนูน้อยแค่ตัวเดียวเด้ท่านผู้ชม เป็นตะลุยบ่เนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ หรือสิเบิ่งก่อนท่านผู้ชม เด่น เด่น 0 กับ 1 เลขเด่นสองตัวบ่น่าพลาดเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าสิจับวินกันได้บ่ เด่น 0 กับ 1 วิ่งฟันรูดเจาะ มื้อนี้หนูน้อยฟันให้รูด 0 เด้อท่านผู้ชม วิ่งฟันรูด 0 ซึ่งบ่ชนกับประจำวันเลยท่านผู้ชม ฟันยากท่านผู้ชม หนูน้อยฟันยาก มันบ่ชนกับประจำวัน คือว่าฟันยากมากท่านผู้ชม จับคู่มี 02 03 05 06 12 13 15 16 23 25 26 35 แม่นบ่ท่านผู้ชม 35 36 หนูน้อยว่าหนูน้อยเขียนหลงแล้วเด้นี่ท่านผู้ชม 35 36 56 หลงท่านผู้ชม หลงตัวใด อ๋อ 01 01 บ่มีนำหมู่ 01 เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยบัดเขียน 02 ก่อนเลยท่านผู้ชม เบิ่งนำเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยก็ได้ เขียนผิดเขียนถูก เขียนเลย เขียนขาดไป เด่น 0 กับ 1 นะคะ วิ่งฟันรูดเจาะ 0 นะคะ มาตามนัดบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยว่า 0 ก็งามอยู่เด้ท่านผู้ชม สิมาตามนัดบ่ เด่นประจำวันท่านผู้ชม มื้อนี้มันชนกับในสูตรหนูน้อย 2 ตัวเดียว ชน 2 ตัวเดียว หนูน้อยก็เสียวอยู่เด้ท่านผู้ชม มื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ จับวินกันได้บ่น้อท่านผู้ชม เด่นประจำวันขาดไป 4 กับ 8 เด้อท่านผู้ชม เด่นประจำวันขาด 4 กับ 8 เข้ามาเด่นแค่ 2 ตัวเดียว เข้ามาชนท่านผู้ชม บ่แม่นเข้ามาเด่น เข้ามาชนกับในสูตร 2 ตัวเดียว หกคู่เด่นเน้นเจาะ หนูน้อยสิเจาะใส่จังซี่เลยนะคะเนาะ 02 03 05 12 15 และ 26 นะคะ สองคู่วัดใจ 02 และ 26 นะคะ หนูน้อยจิเน้นเจาะใส่ 2 เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเด่นประจำวันมันมาชนกับในสูตรตารางหนูน้อยก็คือ 2 สายวิ่งสายรูดเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ 0 กับ 1 หนูน้อยเลือกให้ 0 ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มัก 1 ก็รูด 1 หรือว่ามื้อนี้รูด 2 ตัวเดียวก็ได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่า 2 มันมาชนกับในสูตรหนูน้อย 2 ต้องมาแน่นอนท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูด เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวม เน้นพิเศษปกติและ VIP รอบกาชาดหลุดแม่นบ่ท่านผู้ชม อย่าฟ้าวลงเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ กาชาดอย่าฟ้าวลง มื้อนี้เน้นสามรอบไปก่อนท่านผู้ชม บ่รู้ว่าสิหลุดหรือสิเข้า เพราะว่าเลขประจำวันมันมาแค่ตัวเดียวท่านผู้ชม เน้นพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดนะคะ ไก่กะขันบ่รู้เรื่องท่านผู้ชม ขันอยู่เมิดมื้อ ขันใส่กัน เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมาชุดสามตัวท่านผู้ชมสามตัว20คู่นะคะ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อท่านผู้ชมสามตัวนี้หายไปแล้วยามใดสิกลับมาท่านผู้ชม เอาคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ